โอเคครับ ก็เดี๋ยวมาสู่ในส่วนของ Template กันบ้างนะครับ คือ ใน Joomla นะครับ เราสามารถเปลี่ยนหน้าตาเว็บไซต์ของเราได้เนี่ย ไม่จำกัดเลยนะครับ ไม่จำกัด ขึ้นอยู่กับ Template นะครับ ขึ้นอยู่กับ Template นะครับ ทีนี้เนี่ย เราก็มาดูว่าตัวเว็บไซต์ที่เราจะทำเนี่ยฮะ เว็บไซต์ที่เราจะทำนะครับ จากจากหน้าเว็บของเราเนี่ยเป็นแบบนี้นะ Template ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวผมไปพาไปดูนะครับว่ามันเป็น Template ชื่ออะไรนะครับ มาที่ส่วนเสริมแล้วก็การจัดการ Template นะครับ โอเค ตอนนี้เราจะเห็นว่า Template มันจะมีอยู่สองส่วนนะครับ ส่วนที่เป็นผู้บริหารเว็บ คือส่วนแอดมินแบบนี้แหละฮะ หลังบ้านเราเนี่ย เขาเรียกผู้บริหารเว็บ มันมันใช้ Template Blue Stock นะคือดาวดาวมันอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ส่วน Template ที่อยู่ในหน้าเว็บไซต์ของเราตอนนี้เราใช้ B บี ทู นะครับ บี ทู นะครับ เราลองเปลี่ยน Template เป็น B บี ห้า นะครับ บี ไฟว์ นะครับ ก็คลิกดาวที่ บี ไฟว์ นะครับ ลอง refresh หน้าเว็บสิครับ เปลี่ยนไหมครับ มันก็จะเปลี่ยนทั้งหมดเลย เห็นไหมครับ รูปแบบก็จะเปลี่ยนไปทั้งหมดเลย ฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้าเราติดตั้ง Template อื่นเข้ามา แล้วเราตั้งค่าเป็นค่าเริ่มต้น หน้าเว็บไซต์เราก็จะเปลี่ยน ถูกไหมฮะ โอเคครับ ทีนี้มันก็จะเกิดปัญหาอยู่นะครับ ในเรื่องของตำแหน่งโมดูลอะไรต่างๆ เดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมนะครับว่า ปัญหานี้มันเกิดยังไง เราจะแก้ยังไงนะครับ เมื่อมันเกิดปัญหาในเรื่องของตำแหน่งแล้วเราจะจะแสดงออกมายังไง โอเคนะครับ แต่ ในส่วนหนึ่งนะครับ ในตัว ในตัวแผ่นที่ที่ได้ไปนะครับ มันจะมีในเรื่องของในโฟลเดอร์ Template อยู่นะครับ ผมก็ได้รวบรวมมาบางส่วนแล้วนะครับ อยู่ในนี้ นะครับ ก็ก็จะมีอยู่หลายตัวที่ ที่ดูดีนะก็จะมีอยู่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะเอา concept ที่ ที่ จะพาหา Template แล้วกันนะครับ โอเค ส่วนใหญ่แล้วจะจะใช้ keyword ตามที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่น เราต้องการ ทำเว็บไซต์เกี่ยวกับเว็บไซต์ หมานะครับ เว็บไซต์สุนัขนะครับ มันก็จะมีเราก็จะใช้คำว่า Joomla Dog Template อะไรประมาณนี้ครับ ลอง search ดูก็ได้นะครับ คือมันจะมีทั้งแบบฟรีแล้วก็แบบแบบขายนะครับ อ่าอย่างเช่นตัวนี้นะฮะ Joomla Pet Animal Template ก็เป็นของฟรี มันมีทั้งฟรีทั้งขายนะครับ ถ้าเราอยากได้สวยก็อาจจะต้องลงทุนซื้อนะครับ แต่ราคามันก็ไม่แพงนะครับ ประมาณพันกว่าบาทครับพันสองอย่างเงี้ยครับ
อืม
นะครับ อย่างตัวนี้นะครับ เจ วี Pet นะครับ เห็นไหมฮะ ดาวน์โหลดได้ไหมเนี่ย เหมือนมีปุ่มดาวน์โหลดอยู่นะครับลอง
จะมีทั้งฟรีและเสียตังค์ใช่ไหมครับ
มีทั้งฟรีและเสียตังค์ครับ แต่ว่า Joomla ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าฟรีหรือเปล่า เดี๋ยวลองกด Live Demo ดู ถ้าฟรีก็ก็ตัวนี้น่าจะใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่ามันขึ้น Buy Now น่าจะให้ซื้อนะฮะ <laughs> อันนี้ J หนึ่งจุดห้า นะครับ Joomla หนึ่งจุดห้า เห็นไหมครับ สวยฮะ
คือเราเราเราใช้เราใช้ อ่าโมดูลสร้างมันขึ้นมาเลยไม่ได้ใช่ไหมครับ
สร้างได้ครับ สร้างได้ มันจะมีโปร Software ในการสร้างอยู่ ซอฟต์แวร์ ในในในแผ่นก็จะมีนะครับ ในแผ่นก็จะมี หรือจะจะเอา Software ตัวนั้นทำเลยก็ได้ ลองไหมฮะ
อันไหนอันไหนมันแต่ว่าแบบนี้จะสะดวกกว่าคือเราได้เราได้เราได้มาแล้วเราก็แค่มาปรับแต่งเอาใช่ไหม
อ่า ใช่ ใช่ใช่ ตัวนี้ก็มันก็จะสะดวก
สมมุติว่าผมผมเอาอันที่มีอยู่ อยู่ที่ของอาจารย์ที่ให้มาอย่างเงี้ยแล้วมาปรับแต่งคือ อาจจะเป็นของสุนัขอย่างเงี้ย
ครับ
อาจจะเป็นของเกมอย่างเงี้ยเรามาปรับแต่งเป็นของสุนัขอย่างเงี้ยก็ได้ใช่ไหมครับ
ก็ได้ครับ ก็ได้ Template เป็นแค่หน้าตา แต่ว่าเนื้อหาเนี่ยเรา จัดการได้ สมมุติว่าผมจะเอา เอาทั้งหมดนี้มันจะมันจะยอมไหม ดาวน์โหลด อืม มันให้ น่าจะให้ซื้อมั้งครับเนี่ย
อืม
ถ้าลอง register อืม อ่าเดี๋ยวผมลอง ถ้าเกิดมันฟรีมันก็จะโอเคครับ อ่า register อ้าว username มีแล้ว แสดงว่าผม ผมมี user นี้ละ
แล้วที่ผมเข้าไปในหน้าเว็บเนี่ยมันมีชื่อสมาชิกรหัสผ่าน จำการเข้าระบบนี่คืออะไรครับ
อ๋อ มันเป็นระบบ user ครับระบบ user ระบบ user ของ Joomla
ที่อาจารย์ผมติดตั้งไปใช่ไหมครับหรือว่ามันมากับ Joomla อยู่แล้ว
มากับ Joomla อยู่แล้ว ผมดาวน์โหลดมาให้ you not authorized อ๋อ มันให้ มันให้ซื้อนะครับ มันให้ซื้อ เข้าใจว่าผมเคยซื้อไปแล้วครั้งหนึ่ง Free member นะมันก็จะมีรูปแบบให้เราเลือกอยู่ เยอะแยะเหมือนกัน ก็มีแต่อันดูดีนะฮะ
อันนี้คือให้เราเข้าไปเลือกได้ว่าเราจะซื้อเราจะ
ใช่ครับใช่
แล้วก็ดาวน์โหลดมามันก็จะเป็นไฟล์มาให้เราลงเหมือนพวกนี้ใช่ไหมครับ
ติดใช่ใช่ใช่
โอเคเข้าใจแล้วนะครับ
เอ่อ เอาที่มีอยู่แล้วไหมฮะ
ครับเอาที่มีอยู่แล้วก็ได้ครับเดี๋ยวเอามาจัดแผงเราดีกว่า
ครับเป็นเป็นตัวอย่างแล้วกันเนาะ
Template นี่เราสามารถ search ชื่อ template ดูใน Google ก็ได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ได้ครับได้ เอาให้เห็นให้เห็น concept ก่อนแล้วกัน นะครับ ตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าฟรีหรือเปล่าพรีเมียม พรีเมียมส่วนใหญ่ไม่ฟรีฮะ ของฟรีมันก็ดูไม่ค่อยสวย <laughs> เป็นธรรมดา อืม โอเค เดี๋ยวเอา ตัวที่ที่มี
ได้ครับเอาที่
อยู่เป็นเป็น example แล้วกันนะครับ ก็จะมี Template ที่ที่มีอยู่ที่ ก็พอดูพอดูดีนิดนึงนะฮะ ส่วนเสริมการจัดการส่วนเสริมนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตั้งกัน
อ๋อคือติดตั้งทุกอย่างนี่คือการจัดการส่วนเสริมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็เลือกแพ็กเกจไฟล์นะครับ ก็เลือกเป็น ตัว Template นะครับ เอ่อแล้วก็ Template ของไซต์นะครับ หน้าเว็บไซต์ เอ่อ มีตัวหนึ่งก็คือ chicken นะฮะ chicken
Chicken
เจอไหมฮะ C
เจอครับ
H I C K E N V หนึ่ง นะครับ chicken
ติดตั้งเลยนะครับ
ติดตั้งเลยครับ โอเค
ตั้งสำเร็จ
โอเค เรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้เวลาที่เราจะใช้งานก็มาที่ส่วนเสริมการจัดการ Template นะครับ นี่คือเราติดตั้งเสร็จแล้ว ส่วนเสริมการจัดการ Template นะครับ แล้วเราก็มาติ๊ก ดาวที่ตัว Chicken นะฮะ ลองดูนะฮะ ปึ๊บ นะครับ แล้วก็มา refresh หน้าเว็บดูนะครับ เห็นไหมครับ
เห็นครับครับผม
ตัวนี้ก็ความเปลี่ยนแปลง แต่ว่าไอตัว ล็อกอินเราหายไปไหมครับ
เพราะ
หายไปใช่ไหมฮะ เพราะว่าใน Template Chicken เนี่ยมันไม่มีตำแหน่งใน ใน
ไม่มีไม่มีตัวล็อกอินติดตามให้นี่แหละครับ
ไม่มี ครับผม ตำแหน่งมันไม่มี ชื่อตำแหน่งมันไม่มีใน ใน Chicken นะครับ มันก็เลยไม่แสดงผล คือการแสดงผลของโมดูลมันแสดงผลตามตำแหน่งที่มีอยู่ใน Template
อ๋อ
นะโอเค ทีนี้เดี๋ยวผมพาไปเปิดดูว่า ไอเราจะรู้ได้ไงว่าไอ้ Template แต่ละ Template มันมีตำแหน่งไหน
อาจารย์ครับโทษนะครับทำไมของผมมีอะไรไม่รู้ขึ้นมาเต็มนะครับมีลิงก์ขึ้นมาแปะขึ้นมาด้วยครับคืออะไร
ครับ อ๋ออ๋อ
สตรีม
มันมันขึ้น มันขึ้นตัว error code อ่าเลือกตัวนี้นะครับ ถ้ามันขึ้น error code เราก็ไปปิดมัน มันเตือนขึ้นมาเฉยๆคลิกตัว W นะครับ เลือก พี เอช พี
ครับ
อ่า พี เอช พี setting
P P setting ครับ
แล้วเอาตัวนี้ออกครับ display error
Display error โอเคครับ
ครับผม มันเตือนเตือนเราเฉยๆใช้ใช้ในกรณีที่เราเขียนโปรแกรมมากกว่านะครับ การแจ้งเตือน error
หายไปแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอสักครู่ครับ ให้มัน W มันขึ้นสีเขียวก่อนครับ Refresh อีกรอบครับ
อ๋อได้แล้วครับ
ครับผม อ่า คือมันแจ้งเตือน error เฉยนะครับ โอเค อันนี้คือ คือ Template เราเปลี่ยนแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ ผมจะพา อ่า คือปัญหามันเกิดว่า แล้ว Template ที่เราได้มาใหม่เนี่ย เราจะรู้ได้ไงว่ามันมีตำแหน่งอะไรบ้างนะครับ เราจะต้องใช้เครื่องมือในการเช็คนะครับว่ามันมีตำแหน่งชื่ออะไรบ้างนะครับ เพราะว่าเราจะเอาโมดูลไปแปะในตำแหน่งชื่อนั้นๆ ใช่ไหมฮะ
ครับ
ตามชื่อที่มีใน Template นะครับ ถ้าถ้าเราไปแปะไม่ตรงตาม Template มันก็ไม่แสดงผล เหมือนกับตัว login เห็นไหมครับ ถึงแม้ว่ามันแสดงผลในระบบก็จริงนะฮะ ในระบบมันบอกว่าแสดงผลก็จริง แต่ว่าใน Template มันไม่มีตำแหน่ง ตำแหน่งนั้นให้แสดงผล มันก็ไม่แสดงผลเห็นไหมครับ
ครับ
มันก็ไม่มี เราก็จะเข้ามาที่ตัว Template ในการจัดการ Template นะครับ แล้วก็เลือกตั้งค่านะ
การจัดการ
ตั้งค่านะครับ แล้วก็เห็นไหมครับ ดูตำแหน่งโมดูลนี้เราเปิดนะครับ เปิดแล้วก็บันทึกและปิดเลย
บันทึกและ
ครับ เสร็จแล้วนะครับ กลับมาที่ตัวนี้ของเรานะครับ เวลาที่เราจะดูตำแหน่ง Template นะครับ ให้ใส่ตัวแปรเข้าไปนะครับ question mark นะครับ ตัวแปร ที พี นะครับ เท่ากับหนึ่งนะครับ question mark ที พี เท่ากับหนึ่งนะครับ แล้วก็ enter นะครับ
P อืมโอเค
เราก็จะเห็นว่านะครับ ตัวหนังสือสีแดงๆ สีเทาๆทับกันอยู่นะครับ นี่คือตำแหน่ง Template นะครับอย่างเช่นตำแหน่งข้างบน search ใช่ไหมฮะ search ตำแหน่ง header นะครับ ตำแหน่ง user สาม อยู่ตรงนี้นะครับตำแหน่ง top หนึ่ง ตำแหน่ง banner หนึ่ง top สอง top สาม right left อยู่ในนี้หมดเลยนะครับ นี่คือตำแหน่งที่เราสามารถที่จะเอาโมดูลเนี่ยมาแปะแปะแปะได้ แล้วที่สำคัญคือตำแหน่งหนึ่งตำแหน่งสามารถแปะโมดูลได้ไม่จำกัดนะครับ อย่างเช่นตำแหน่ง left เนี่ยเราเอาโมดูลมาแปะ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 ซ้อนเรียงเรียงเรียงลงมาได้ไม่จำกัดเลยนะครับ โอเคนะครับอ่าพอได้คอนเซ็ปต์ไหมครับว่าเราจะเอาโมดูลมาแปะตามตำแหน่งต่างๆที่มีใน Template โอเคนะฮะ อันนี้ก็เป็นคอนเซปต์ในเรื่องของ Template นะครับ ในเรื่องของ Template นะครับ ก็สามารถ search ในเน็ตก็ได้ หรือว่าเอาจากที่ที่ผมดาวน์โหลดมาก็ได้ ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ก็จะให้คอนเซปต์ในเรื่องของการปรับแต่งแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราตรงนี้เราจะใส่สไลด์ใช่ไหมฮะ slideshow นะครับ ก็ใส่เมนูใส่ ข้อมูลอะไรเพิ่มขึ้นมานะครับ เดี๋ยวก็ ค่อยว่ากันต่อนะครับ
ถ้าไม่ใส่ก็ไม่ขึ้นไม่มีอะไรขึ้นมา
ไม่ขึ้นครับ ไม่ขึ้น เราจะต้องเอาโมดูลมาแปะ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  นะครับ ประมาณนี้นะครับ
โมดูลนี้สามารถเปลี่ยนสีของหน้าเว็บเราได้ไหมครับ หมายถึงคือ
ไม่ได้ครับ ไม่ได้
อ๋อถ้าทำเพจเป็นพื้นสีขาวก็จะเป็นพื้นสีขาวเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ Template นี้จะเป็นรูปแบบหน้าตา ส่วนโมดูลเป็นแค่ตัว เอามาแสดงผลเฉยๆ
อ๋อโอเคครับ
นะครับ ครับ ประมาณนี้ ถ้าอยากให้หน้าตาเป็นยังไง เราต้องเปลี่ยนที่ Template ครับ โอเคนะครับ อันนี้เป็นเป็นลักษณะของ ตัว Template แล้วก็เราเปิดดูตำแหน่งต่างๆนะครับ อันนี้ก็ คงคงเอาค้างไว้ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ